ก็วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะวันนี้จะมาทำเมนู เผ็ดร้อนหน่อยนะก็วันนี้จะมาทำหมูย่างหม่าล่านะ หม่าล่านะ ก็มีเนี่ยหมูวันนี้ใช้เป็น สะโพกนะ แล้วก็ นี่เป็นผงหม่าล่านะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามนั้นเลยนะแล้วก็จะมีงานะเพิ่มงาเข้าไปเนี่ยงาคั่วเองเลยนะแล้วก็มี ใบมะกรูด เดี๋ยวไปหมักกันเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาหมักกันเลยนะ ก็จะใส่ ผงหม่าล่าลงไปจะใส่หมดเลยนี่เลยนะ ก็ชอบกินแบบ ร้อนแรงนะร้อนแรง ก็แล้วแต่ความชอบนะ นวดนวด จะใส่น้ำปลานิดนึงนะอย่าเยอะนะ ใส่น้ำมันหอยนิดนึงนะ เราจะใส่น้ำตาลทรายนิดเดียวนะ ไม่เยอะนะใส่นิดนึงนะ ก็ซีอิ๊วขาวอีกนิดหน่อยนะ ใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะ นวดนวดไปสักพักนึง ก็ ใส่ งาลงไปเลยนะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนิดเดียวนะที่เหลือเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นน้ำจิ้มนะ ก็ เอาไปหมักไว้นะสัก15 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่สะดวกเลยนะก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาย่างกันนะ ก็เราตั้งกระทะ ให้ร้อนแล้วนะแล้วก็จะเอาหมูที่เราหมักไว้นะ มาย่างเลยนะอย่าไม่เอาไฟแรงนะไฟกลางกลางนะ นี่เลยนะ ก็เดี๋ยวมากลับด้านกันนะ ก็สุกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปหั่นกันนะ ก็เสร็จแล้วนะ ก็มาหั่นเลยนะ ก็เดี๋ยวทำน้ำจิ้มนะ เราจะใช้ผงหม่าล่านะ ทำเป็นน้ำจิ้มเขาวันนี้นะ ก็ใส่ลงไปเลยนะ หม่าล่า หม่าล่านะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะ ใช้น้ำตาลทรายเนี่ย ใส่น้ำปลานะ ใส่มะนาวลงไปเลยนะ ทานเปรี้ยวก็เยอะๆ ได้เลยนะ ก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะ ใส่งาเพิ่มนะ เพื่อความหอมเนาะ นี่ก็แล้วแต่ชอบเลยนะ ใครจะใส่หอมแดงซอยก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่ใส่นะ นี่นะ น้ำจิ้มนะ ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้นะ กับเมนูหมูย่างผงหม่าล่านะ ก็ทำง่ายๆนะ ทำง่ายอร่อยด้วย คลิปนี้วันนี้ไปก่อนนะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย